สวัสดียามเย็นเพื่อนๆครับเย็นนี้เพื่อนๆทำกับข้าวกินอะไรกันบ้างครับส่วนผมนะครับวันนี้ขอเปลี่ยนเมนูหน่อยมันก็คือหมากระทุหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
หมูกระทะ
ใช่แล้วครับผม
หมูกระทะยั่วๆจ้า
เพื่อนๆหลายคนคงชอบกินกันใช่ไหมเอ่ยวันนี้นะครับผมจะมากินให้ดูครับ มันหอมมากเลยครับทุกคน ผมจะกินแล้วนะครับ น้ำลายสอบมาแล้วครับ มันอร่อยมากครับ นุ่มมากเลยครับทุกคนน้องปานอร่อยป่ะ
ร้อน
ดูแล้วน่าจะอร่อยนะครับจะหมดแล้วนะน้องปานคนเดียวเนี่ย
เฮ้ย กินไม่เรียกกันเลยแม่
เอาพ่อเอาเชิญเลยเชิญเลย
มันเรียกกันหน่อยสิ
เจอเลยครับเจ้าพ่อ
หูนี่มันจุกเลยเนี่ย
นี่มันนี่ของอร่อยเลยนี่
เอาแล้วนะไม่รอนะ
เอาแล้วนะ เอียบ เป็นไงเป็นไงอร่อยไหม
ฝีมือแม่สุดยอดแล้ว
ยอดใหญ่นี่
แม่อมยิ้มตากล้องอมยิ้ม
โอ้โห
นี่เดินมาพร้อมตะเกียบแบบพร้อมอ่ะคือ
จะเหลือให้นะ
คือมันรู้อ่ะเดินเราตะเกียบ
พร้อม เหมือนรู้
กินไปหลังบ้านพอดี
เลยนะ
คือกินก็เห็นใจตากล้องนิดนึงเพราะว่าเป็นคนถ่ายยังไม่ได้กินอะไรกับใครเลย
ดูเลยเนื้อเด้งมากเลยดูดิ
ดูแต่ละคนดิทุกคน
เนื้อเด้งมากเลยอะ
ยั่วยวนโอ้โหเฮ้ยกินรอกันบ้างดิเฮ้ย
เหมือนหิว
เดี๋ยวเหลือให้อันหนึ่ง
อร่อยหรือหิวไม่รู้
เฮ้ย
เพื่อนๆถ้าเกิดว่าจะให้กินหมูกระทะอย่างเดียวมันก็ไม่แปลกนะครับวันนี้ผมมีของจะมานำเสนอให้เพื่อนๆดูมันก็คือเครื่องทำน้ำแข็งมหัศจรรย์นะครับ
นั่นไงเสียงมาแล้ว
นี่ครับเครื่องทำน้ำแข็งมหัศจรรย์ของเราครับเมื่อกี้เพิ่งทำงานไปเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับกำลังเขี่ยเลยนะทุกคนดูเป็นไงสดๆครับนี่เป็นไงดูมันทำงานนะครับทุกคนนี่นะครับปึ๊บนี่ฮะแล้วมันก็จะฉีดน้ำเข้าไปนะครับ ดูครับทุกคนเยอะขนาดนี้เลยนะครับ ต่อจากนี้ไปผมก็จะมีน้ำแข็งกินทั้งวันทั้งคืนมันสุดยอดมากเลยครับเพื่อนๆ
เอามาโชว์อย่าเพิ่งโชว์เอามากินกับน้ำแข็งอ่ะเผ็ดเผ็ด
อ๋อ เอาเผ็ดแล้วฮะ
เผ็ดแล้วนะเผ็ด
นี่ไงทุกคนเห็นก้อนแค่นี้นะแต่มันละลายยากนะทุกคนเอาพ่อเอาน้ำอะไร
น้ำเขียวครับ
เอาน้ำเขียวนะครับได้เลยฮะ
นี่ความคิดของใครเครื่องซื้อน้ำแข็งมาเนี่ย
ก็ของคุณแม่สิครับผมจะมีใครอีกครับเนี่ยเรื่องซื้อขอให้บอกนะฮะ
แต่ก็ดีนะเพราะข่าวออกที่ว่าโรงน้ำแข็งติดโควิดกันนะเราทำกินเองก็ปลอดภัยอีกอย่าง safety ไป่อีกหน่อยนึง
ใช่ อันนี้เราก็ทำ ใช
พี่แชมป์ทำให้หนูด้วย
สุดยอด
เฮ้ยน้ำแข็งของแม่เธอสวยกว่าร้านค้าอีกสิ
ดูดิ
โหน้ำแข็งพิเศษ
โอ้โหยอกันใหญ่นะยอกันใหญ่นะ
โอ้โห
น้ำแข็งพิเศษ
โอ้โห
น้ำแข็งพิเศษนะทุกคน
โอ้ยสวยน้ำแข็งแม่แชมป์อ่ะ
น้ำแข็งพิเศษของคุณแม่เห็นนะ
สวยนะโอ้สุดยอดเลย
ช่วยกันใหญ่
แม่ทำได้ไงอ่ะฮะเป็นไงพ่อ
พวกนี้
โอ้โหน้ำเขียวน้ำเขียวพิเศษ
โอ้โห สุดยอดอ่ะทุกคน
กินแล้วหายเผ็ดเลย
โอ้เป็นไงเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะครับว่ามันกรอบแค่ไหน อือหือมันก็ดู
โอ้โหสุดยอดน้ำแข็งแม่เธอแชมป์
โอ้โห สุดยอดครับกรุบกรอบเคี้ยวง่ายครับทุกคนว่าแล้วนะครับเราก็ไปกินหมูต่อดีกว่านะครับไป เฮ้ยโอ้โหทุกคน หมูมันระเหยได้ทุกคนดูดิครับ
เฮ้ย
หายหมดเลยเนี่ย
อะไรวะ
อร่อยอร่อยฝีมือแม่
แป๊บเดียวจริงๆ
ว่า
นี่แล้วแข็งแล้วเนี่ยอร่อยเลย
อ่ะ
เอาไปขายได้นะ
นี่
ว่าแล้วทำไมนั่งเงียบเงียบ
ไม่หมด
ทั้งสองคนเลยเงียบมากเลยเมื่อกี้เนี่ย
อะไรไม่หมด
นี่เหลือลูกชิ้นให้เลยเนี่ยเหลือลูกชิ้นให้
เหลือลูกชิ้นให้เขาว่าเหลือ
โอ้โห
โอ้โห
เหลือลูกชิ้นให้ไปก่อน
นี่คือโอ้โห
หายไปไหนหมดเนี่ยตรงเนี้ย
อิ่มแล้วไปแล้ว
เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ
ไปก่อน
เฮ้ยเอ้า
เอ้าอะไรอะบอกอุตส่าห์ย่าง
อิ่มแล้ว
เดินมาจากหลังบ้านแล้วก็มากินหมดเลยเนี่ยนะ
เออ
โอ้ดีอะที่ยังมีน้ำแข็งแม่เย็นชื่นใจ
แหม
สุดยอดเป็นไงครับเครื่องทำน้ำแข็งของแม่ผมนะครับบอกเลยนะกินกับอะไรก็อร่อยนะดูพ่อผมสิครับเข้ามาแล้วกินหมูผมหมดแล้วผมแล้วก็จากไปแล้วนะครับผมเห็นไหมครับมันอร่อยจริงๆนะกินกับอะไรก็อร่อย
มันเป็นเพราะเครื่องทำน้ำแข็งใช่ไหม
ใช่ครับเป็นไงครับมันเป็นเพราะเครื่องทำน้ำแข็งของแม่ผมนี่แหละครับกินอะไรก็อร่อยครับผม
ของแม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เติมน้ำหน่อย
เห็นไหมฮะเติมอีกแล้วครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้ผมไม่ได้โฆษณาอะไรให้เขานะครับอันนี้ผมก็แค่โฆษณาให้แม่สุดน่ารักของผมครับที่ซื้อมานะครับ
อ๋อ
เอาแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปกินก่อนนะครับอันนี้เหลือแค่ลูกชิ้นแล้วนะฮะถ้าไม่กินเดี๋ยวไม่เหลือเลยนะครับอันนี้ต่อไม่หยุดเลยนะต้องรีบกินแล้วเดี๋ยวไม่ทันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
จะขโมยลูกชิ้นหมดแล้ว
เดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้านะครับผมจะมารีวิวอะไรต่ออย่าลืมติดตามดูนะครับไปก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ทันน้องปาน
เออ
แม่จะไปด้วยไหม
เอาก็มาสิแม่เดี๋ยวไม่ทันหรอก
ยังไม่ได้กินเลย
ดูดิลูกชิ้นยังดูอร่อยเลยกินน้ำแข็งแม่ไปเนี่ย
อือหือ
ดูดิ
จะเบิร์ดกันหรอก
<laughs>